สวัสดียามเช้าจ้า เช้านี้ก่อนที่จะพาพี่น้องไปยามลี่ยามโต่ง มาตัดกล้วยก่อน มันหัก ต้นมันหัก กล้วยหอมทอง ปีหน้าเฮาสิได้หน่อขยายพันธุ์หลายแล้วบัดนี้ นี่เด้ มีสองสามสุม โอ้ ทับงวงเข้าบ่เคน เข้ามุมนี่ล้ม เข้างามงาม งวงเข้าบักใหญ่บักใหญ่ ไว้กบโคนเนาะ กบโคนกล้วยต่อ หรือมากบโคนพี่ ตะลิงปิงพี่บ่าวเคน พี่น้องถามว่ามีหรือยังตะลิงปิงนี่พี่น้อง ต้นใหญ่แล้วเด้อ แต่เล็กต้นน้อยๆ นี่ คู่มื้อนี่ใหญ่ละนี่เด้อ มีทุกอย่างเลย ผลไม้อยู่เฮือนบ่าวเคนสาวติ๊กค่ะ บ่ถึงกับครบ แต่ก็มีหลายอยู่
นี่ กล้วย
กล้วยหอม
ได้แล้วได้
กลมแล้ว
กลมแล้ว
เออ บ่มได้แล้ว
กลมแล้ว
ปลูกก็ได้กินนะพี่น้อง
พอดีบ่ม
แม่น ไป บัดนี้
ออกพรรษา มีไปวัดสักหวี
หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นฟ้าเฮาแก่แล้วบ่ บ่าวเคน
ได้แล้วแต่
เลยไปเอาหมากลิ้นฟ้านำ ก่อนที่มันจะแก่ ลุ้นกันมื้อนี้ ลงหน่อยลงหลายส่ำใด แต่ลงแน่นอนจ้ะ ยามนี้ยามปลาลงลี่ลงโต่ง ย้อนแสงจักหน่อย
น้ำค่อยแล้ว
แม่น สาวติ๊กเอาใบไม้มาหั่นไว้เมื่อวานนี้
น้ำใส่
นก นกมาเต็มเลย ย่านนกมาลักกิน นี่เนี่ย ลงไหมวันนี้
โอ้
ลงคือเก่า
คือเก่า
มีงออูพอไหมเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวสาวติ๊กไปถ่ายให้ดูใกล้ๆ มันบ่เคนเชียร์งองูก่อนพี่น้อง ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา มีปลาอย่างแน่ โอ้ บ่าวเคนปลาค่อขึ้นไปแล้วตัวนี้ ปลาเข็งหลักๆ ตัวใหญ่อยู่เด้ ปลาเข็งกันเนาะ มันใหญ่เลย ปลายามนี้ คือลงสระลงบ่อปลาค่อไปเลย
ใช่
ปลาเข็งเอาไปขังไว้
ใส่แงบ
แงบ บ่าวเคนใส่คือเก่าแงบมื้อนี้ ได้สองตัวกบมื้อนี้
ปลาดุกน้อย มีปลาดุกสองตัว ที่เหลือเป็นปลาช่อนกับปลาเข็ง ปลาหมอ ปลารด
ลงคือเก่า แต่ลงบ่หลายปานใด มื้อนี้ถือว่าบ่หลาย เพราะว่าคู่มื้อเฮาได้มื้อละครึ่งถังสี เพราะคันสิกินได้กินคือเก่า ป่นปลาดุกก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ค่ะ สาวติ๊กมีเมนูแล้ว มีเมนูในใจแล้ว
เดี๋ยวไปเก็บลิ้นไม้ก่อนเด้อ
เก็บลิ้นไม้ลิ้นฟ้าก่อนเนาะ เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง อ่อนแก่ส่ำใด
พอดีรอบนี้ โอเค มดแดงกัด
มดแดง อย่ามาพี่
มดแดงกัด มดแดงกัด นี่พอดีอยู่
เออ รอบนี้สอยทันบ่แก่ พอดีแซ่บ
ได้อยู่ ติดมานี่ ว้าย เสียดาย ก็อย่า
ธรรมดาละ
นี่ ห้าฝัก สี่ฝัก ห้าฝัก ห้วย ได้กินอยู่เด้อ
รอบก่อนหากแก่เบิด แต่ว่าหากแซ่บไปอีกแบบ กินที่เพิ่นอยู่ข้างในค่ะ มันก็หวานเลยเนาะ
แม่น ดอกมัน
นี่แหละ เช้านี้ก็ได้เมนู ยามลี้ยามโต่ง ได้กบพร้อมเด้อ หากบ่ได้ถ่ายตอนใส่แงบใส่ยามค่ะ
ตัดกล้วย
ตัดกล้วย
อ้อมบ้านเฮาของกินเพียบ
แม่น จักสิพาพี่น้องไปทางใด เห็ดหอนก็บ่ออกเนาะ
<laughs>
ก็ถ่ายชีวิตประจำวันไว้เฮ็ดหยังนี่แหละพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดชอบก็เข้ามารับชมก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ แต่ว่าคลิปก็บ่ บางมื้อก็ตื่นเต้นแน่ บางมื้อก็แบบนี้แหละ
ธรรมดา
สลับสับเปลี่ยนกันไป แต่ว่าหลักๆ ช่วงนี้หัน คืออยากยามลี้ยามโต่งนี่แหละเนาะ
ใช่ ใช่ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มสิเงียบไปแหละ เพราะว่าน้ำเบิดแล้ว
แม่น มันก็สิปลาบืนติบ่เคนบัดนี้
บืนมันก็สิบ่หลายคือน้ำละ
บ่ กับอีกอย่างค่ะ ปลามันลงคู่มื้อ มันก็อยากบางอยู่เด้
ใช่ ลงคู่มื้อ
สิให้มันหลายคู่มื้อ ส่ำนาส่ำนี้มันก็
แม่น
โอ้ รวมๆ กันแล้วมันหลายแล้วได้ปลาเฮาค่ะ
หลายหลาย
ถึงปลาซิว ปลาขาว ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเข็งเนาะ แม่น ต่างๆ หั่นแหละ
แม่น
แต่นาโคกน่ะบ่ได้ไปใกล้เลย เพราะไปยามใดกะ
บ่ทันจักเทื่อ
บ่ทันหมู่เขาลักพี่น้อง ก็เลยแบบ
ธรรมดา
ถ้าไปก็จั่งไปแวะเบิ่ง ถ้าบ่ได้ไป เคยเลยตั้งใจไปค่ะ แห้ว
แห้ว
เออ ก็เลยบ่ไป แต่ถ้าหลังจากนี้หันบ่าวเคนว่าสิไปตัดหญ้าเนาะไปเบิ่งสวน
ใช่
ก็สิแวะเบิ่งหั่นแหละจ้ะ
ครับผม
เอา คลิปนี้ก็ลาพี่น้องส่ำนี้แหละเนาะ
เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กเนี่ยเด้อ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า